ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์สดๆเลยนะคะภาพพนังกั้นน้ำแตกแล้วจุดนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ต้นรายการเราบอกกำลังเดินทางไปตอนนี้ถึงแล้วในจุดนั้นนะคะติดตามสถานการณ์พร้อมกันนะคะน้องน้อยรสลินมุมานเชิญได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายบางจุดจะลดระดับลงจนถึงขั้นเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะแต่จุดนี้ที่ทีมข่าวยืนอยู่ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองค่ะด้านหลังของดิฉันในตอนนี้นะคะจะเป็นทางหลวงชนบทค่ะซึ่งเป็นทางหลวงชนบทที่บ้านเมืองงิมตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะภาพที่เราเห็นอยู่ไกลๆในขณะนี้คือทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังพยายามที่จะอพยพคนออกมาหลังจากที่ได้รับการร้องขอจากชาวบ้านนะคะนอกจากการอพยพคนออกมาจากบ้านพักแล้วยังลำเลียงอาหารเข้าไปให้กับชาวบ้านที่ยังอาศัยอยู่ภายในบ้านด้วยค่ะเมื่อสักครู่ทีมข่าวได้โทรศัพท์สอบถามทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพบว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เราเห็นนะคะกำลังลำเลียงอาหารเข้าไปให้กับชาวบ้านก่อนหน้านี้มี3เคสสุดท้ายที่ร้องขอเข้าไปก็คือขอให้อพยพเด็กอายุ7ขวบออกมาและผู้สูงอายุอายุ60ปีกว่าเนี่ยแหละค่ะออกมาซึ่งภารกิจ2ภารกิจนั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้จะมีการอพยพใครเข้ามาเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับหนึ่งในชาวบ้านนะคะซึ่ง มีบ้านอยู่ในพื้นที่บ้านเมืองงิม คุณยายท่านนี้เนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้มายืนมองบ้านของตัวเองที่น้ำท่วมอยู่ด้านหลังคุณยายสถานการณ์แบบนี้เป็นมากี่วันแล้วคะ
3 วันแล้วค่ะ
3 วันแล้ว
3 วันแล้ว
คุณยายออกมาตั้งแต่วันไหน
ออกมาเมื่อวานแล้วค่ะ
มาเมื่อวาน
จ้ะ
ถนนตรงนี้ค่ะถูกตัดขาดตั้งแต่ตอนไหนคะที่รถแบบไปไม่ได้เลย
รถไปไม่ได้นี่ก็ เมื่อ วันแรกอะค่ะ
วันแรกตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตั้งแต่วันแรก
ชาวบ้านส่วนใหญ่ออกมาหมดแล้วเนาะคุณยาย
ออกมาทาง
ชาวบ้านเขาไปช่วย
กร รมการหมู่บ้านแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านเนาะก็ประสานงานจาก หน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือขอบคุณทุก
มาช่วย
หน่วยงานค่ะที่มาช่วยเหลือเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็
แย่เลย
หมดเลยไม่เหลือแล้ว
ค่ะเห็นคุณยายบอกว่าคุณยายเองมีอาชีพเลี้ยงปลาด้วยพอน้ำมาแบบนี้
เลี้ ยงปลาคือเรา ตาเขาพิการเนาะก็ยายก็ไปกู้เงินจากพม.เนาะหน่วยงานช่วยเหลือคนพิการมาประกอบอาชีพเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วเดี๋ยวนี้ ก็ใช้เข้าไป เป็นครึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็กะว่าขายปลาขายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็จะส่งเขาให้หมด
อืม
มาโดนอย่างนี้แล้วก็ หมดกำลังใจเลยก็ขอฝาก
อืม
ความวิงวอนถึงท่านนายกค่ะ อยากจะขอความช่วยเหลือชาวบ้านเนาะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้นี่
เดือดร้อนมากจริงๆ
ทุกข์หนักมากค่ะ
อืม
ทุกข์ไม่เคยเจอเกิดมานี่70 กว่าปีแล้วไม่เคยเจออย่างนี้เลย
ค่ะ ก็เดี๋ยวช่อง7เราก็ช่วยสะท้อนให้นะคะคุณยายอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในออนไลน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์สดๆนะคะคุณผู้ชมในช่วงของทีวีตอนนี้คุณยายต้องการเรื่องของการติดต่อเรื่องของการช่วยเหลือนะคะเพราะว่าอาชีพของคุณยายเองก็อย่างที่คุณยายได้บอกไปเป็นเรื่องของการเลี้ยงปลานะคะพอเจอสถานการณ์แบบนี้หนักหน่วงมากจริงๆคุณผู้ชมคะหลังจากนี้เราต้องมาดูแล้วก็เน้นย้ำกันหนักๆเรื่องของการเยียวยาชาวบ้านเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านนะคะนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่บ้านเมืองงิมนะคะเรายังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ที่นี่ต่อคุณผู้ชมสามารถรับชมไลฟ์ได้นะคะผ่านทางหน้าเพจ Facebook CH7HD News ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องน้อยรสรินนะคะ
ครับ
นี่จุดหนึ่งคือเมื่อวานจุดนี้ยังไม่เป็นแบบนี้แต่วันนี้พนังกั้นน้ำแตกแล้วคุณผู้ชมดูน้ำสิไหลบ่ามาตลอดเลยนะ
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ